คุณผู้ชมช่วยผมด้วย ตอนนี้ผมกลายเป็น creeper ไปแล้ว ผมไม่แน่ใจว่าทำไมผมถึงกลายเป็น creeper หรือว่ามี item ที่ทำให้ผมกลายร่างเป็น creeper ได้อ้าว มีจริงๆด้วยท่านผู้ชมผมกลายเป็น creeper แล้วผมสามารถกลับมาเป็นมนุษย์ได้ด้วย
Strong as a spell, I'll never tell.
เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผมปันโรนะครับผมวันนี้มี add-on มาแนะนำทุกคนนะครับผมเป็น add-on ที่สามารถทำให้เรากลายเป็น creeper ได้นั่นเอง บอกเลยว่าเป็นโคตรเจ๋งนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะก็ item มันจะมีชื่อว่า Become Creeper นะครับผม วิธีการใช้นะเราก็กดคลิกขวาไปเลยนี่ครับแบบนี้เราก็จะกลายเป็น creeper แบบนี้เลยนะครับผมนี่ ซึ่งการที่เราจะเล่น add-on นี้นะ ผมแนะนำให้ท่านผู้ชม มาตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการเปิด คำสั่ง Keep Inventory นะครับผมเพื่อการของตกนะครับ เมื่อ item นี้หายคุณจะไม่สามารถกลับมาเป็นมนุษย์ได้อีกนะครับผมนี่ อันนี้เรากลับมาเป็นมนุษย์แล้วนะครับ แล้วเราก็กลายเป็น creeper นะ เราจะมาลองเอาชีวิตรอดด้วยเจ้าเป็นโดยการเป็น creeper กันดูนะครับ อย่างแรกเราตัดไม้กันก่อนเนาะ โอเคท่านผู้ชมได้ไม้มาแล้วเราจะ craft เป็น เจ้าตัวกล่อง craft นะฮะ แล้วเราก็จะ craft อุปกรณ์พื้นฐานนะครับผมพวก pickaxe อะไรพวกนี้ นะพวกขวานนะเอาไว้ตัดไม้นั่นเองนะครับผม เฮ้ย ไปโอเคท่านผู้ชมเราจะไป ไปไหนกันดี ไปนี่ดีกว่า เอ้าประตู Nether โอ้โหผมเพิ่งเห็นตายละ ไปครับ โหดูดีทุกคนดุกดิกดุกดิกเลยอ่ะ เฮ้ยทุกคนได้ทองเศษทองมาเต็มเลย แล้วก็แอปเปิลทองนะครับผม โอ้เชี่ยถือว่าดีเลยชวน แต่มันเอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ ทุกคน เราเดินหน้ากันต่อฮะ เราจะ ไปไหนกันดีไปข้างหน้านี่แหละ เฮ้ยท่านผู้ชมโอ้โห ไปเราจะไปบุกรังโจรกันด้วย creeper นี่แหละท่านผู้ชม ไป ตอนนี้เรามาถึงรังโจรแล้วท่านผู้ชม เราจะเข้าไป fight กับมันเฮ้ยอะไรเกิดขึ้นเอ้า ฮะ อ๋อถ้าผมเข้าใกล้พวกโจรแล้วมันระเบิดเลยท่านผู้ชมโอ้โหแล้วเรามาเกิดไกลมาก เฮ้ย เอ้ยเอาอีกแล้ว เอ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยรอบนี้ผมไม่ตายท่านผู้ชมโอ้มันอยู่ใกล้กระต่าย โอ้ผมเกือบตายท่านผู้ชมโอ้โห เกือบจะไม่รอดแล้ว โอ้โหดีนะ เห็นไหมท่านผู้ชมผมบอกแล้วให้เปิด คลิปเอาไว้นะครับผมถ้าไม่เปิดนะตูม ของหายหมดแน่นอนนะครับผม การเป็น creeper นี่มันลำบากจริงๆนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมแล้วถ้าตอนกลางคืนนะแล้วเราเจอกับพวกไอ้ อะไรนะ พวกซอมบี้กับพวก skeleton อ่ะมันจะระเบิดไหมอ่ะ ลองลองไหมท่านผู้ชม รับ time set night โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ก็เป็นตอนกลางคืนละ ก็คือช่วงเวลาของเรานั่นเอง ผมจะลองว่ามันจะระเบิดใส่พวกเดียวกันไหมพวกซอมบี้พวกอะไรเงี้ย โอเค อ้าว นี่เฮ้ยระเบิดท่านผู้ชมโอ้ย <laughs> เฮ้ยระเบิดจริงท่านผู้ชมโอ้โห ระเบิดจริงครับผมแบบสุดยอดเลย เฮ้ยแม่มดแม่มดวิ่งใส่ วิ่งใส่
Run.
ตายซะเจ้าแม่มดน้อยตายเอือ ถึงผมจะมี regen ขนาดไหนมันก็ระเบิดนะท่านผู้ชม <laughs> เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้เฮ้ยระเบิดตูมเอ้าซอมบี้ไม่ตาย เฮ้ย พีชีพอ้า
Run.
เออ โอ้ พีชีพพีชีพทุกคน หายตัว ตายซะเจ้าได้ตายไปแล้ว skeleton อ้า อ้า โอ้โหถ้าเล่นแบบนี้นะ ตายซะ skeleton เฮ้ย triple kill triple kill สามตัวสามตัว triple kill เอาไม่ตาย เฮ้ยไม่ตายเอา ใส่
Run.
เดียวโอ้ย อ้าว แมงมุมแมงมุม เฮ้ย creeper อ๋อพวกเดียวกันไม่ระเบิดด้วยไอ้โคตรเจ๋งโอ้ สุดยอดเลยครับผมโอ้สุดยอดจริง ซอมบี้ซอมบี้เอาซอมบี้เอาซอมบี้ เอาซอมบี้ ฮะ อ้ำ เอา creeper ไม่ระเบิดด้วยกันนะเฮ้ยถ้าซอมบี้ใส่เกราะมันต้องระเบิดสองทีป่ะ โอ้ไม่ต้องเอาชีวิตรอดกันแล้วท่านผู้ชม มีดาบเหมือนไม่มีอ่ะ เดี๋ยวท่านผู้ชมเราต้องผ่าวงล้อมพวกนี้ไปให้ได้ เฮ้ยมัน cancel ระเบิดได้ไหมแบบ เฮ้ยอ่ะโอ้ไม่ทัน เออโหไม่ได้เล่นเลย เฮ้ยเป็นมนุษย์แม่งก็เจอพวกนี้อีกอ๋อ โอ้โหโอ้โหอ๋อ ไม่ ผมเซตไปตอนกลางวัน ใช่ set time โอเค โอเคทุกคนผมว่าเราไปถล่มรังโจรกันดีกว่า ไปเลยท่านผู้ชม ไปครับผม ข้าจะมาเอาที่อยู่ของพวกเจ้า ตายซะ เออ ไปต่อทุกคน เราอย่ายอมแพ้ ไป ตายซะ เออ รู้สึกว่ามันจะไม่โจมตีเรานะครับมันน่าจะคิดว่าเราเป็นพวกเดียวกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเลย เอา เฮ้ยมันไปไหนกันหมดแล้ว นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เออ เฮ้ยแกะแกะ อ้าแม่งระเบิดด้วย <laughs> ท่านผู้ชมแกะมันก็ระเบิดไม่ ตอนนี้ฝนตกอะ ฝนตกแล้ว เฮ้ยเราจะขึ้นไปชั้นบนอะเราจะไปได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวหาบล็อกก่อน เฮ้ยเนี่ยบล็อก โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปชั้น2กัน เดี๋ยวชั้น2ด้วยโอเคอะ เฮ้ย ตกหน้า โอเคทุกคนเราจะขึ้นไปชั้น2แล้วแล้วเราก็ระเบิด ผมขึ้นมาทำไม ผมขึ้นมาทำไม คนไปถล่มรังโจรกันรังโจร โอเคนะผมก็ add-on นี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็มันไม่ได้มีอะไรแบบหรูหรานะครับก็แค่เรากลายร่างเป็น creeper แล้วเราก็สามารถกลายร่างเป็นคนได้ แบบนี้นะครับ ก็ เมื่อเราเป็น creeper นะเราจะระเบิดใส่กับ monster ทุกตัวนะครับยกเว้น ผู้เล่นนะครับกับตัว creeper เองนั่นเองนะครับผม ก็ใครที่อยากจะเล่นนะก็ผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้ description แล้วกันนะครับผมโอเคสำหรับคลิปวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ